ดีค่ะอยู่กับ Feenani Channel กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมา
รอดรอด รอด รอดรอดจริงๆด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เอาชีวิตรอดใน map
รอดได้อย่างไร
ใหม่ นะคะ
ไม่น่าตายหรอก
N E W
ถ้าตายนี่บอกเลยกากเกิน เออป้อมบนทำไมมันดันอย่าง
เข้าเซิร์ฟ ส่วนใหญ่แล้วจะ ทะเลทราย
นั่นมันกากเกียน เอ้ย
จริงๆเท่าที่ ที่เล่นมาทาน
เสียบสวน ปึ๊บจึ๊บ
เท่า ที่ใน ทะเลทรายมากกว่า ฮะ
ไปเสียบครึ่งหลอดอะ แต่ว่าไม่ธรรมดา คือซ้อนสามด้วยตำรวจจับ
นมโน โนโดจุดจุดจุด
ไม่เห็นไปจับใบสั่งเยอะแล้ว
จุด จุด ก็แหลกนิดนึงก็ต้องขออภัยนะคะ ถามว่าทำไมต้องเอาเครื่องหมายบวกมาไว้ตรงกลางหน้า
เอาของมาฟาร์มด้วย
จอ คือ <coughs> มันเป็นความ
แหม ว่าเราแก๊งดีกว่า
<coughs> นำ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  มันเป็นความสุขของคนที่แคดหมายคร
ห้าส่วน อันตีนะ
ับ
ตีจำปึ๊ดอันตีปืด
ไม่ไม่ถึง แขนสั้น
ปืดตุ่มงดงาม งดงาม และตะเลย กูกูว่าลืมเพลงนี้แล้วนะ กูลืมเพลงแล้วนะ แรง ลองวิ่งเข้ามาดู เบเฮวิ่งเข้ามาตีนี่ไม่งามนะ
คือคนที่อยู่ข้างๆเราก็คือพี่เราเองนะคะ
วิ่งจุ๊บ
เสียงดังๆนี่ต้องตกใจนะคะ
ง่ายๆโกโก้คันโอ้โห
ฝากติดตามช่องฟอซ่าแคทเกแคทเกมมิ่งด้วยนะ
อันตีแล้วกัน ช่วยไงเดียเนี่ยโอ้โห มีเพื่อนๆมีเพื่อนๆที่ดีเฮ้ยเดี๋ยว เออนานๆทีจะเห็นคนเล่นวิลเลล่างธรรมดาและ skill หนึ่ง แทบไม่ได้เห็นเลยนะเนี่ย
คือตอนนี้พี่เรายังไม่ได้อัดนะคะ
เห็นกันหมดอะ มีทั้งสันยังเจอเลย
ก็ เราเพิ่งเปิด channel มาใหม่ๆ
ร่างที่ปืนลั่นอะ อืม อืม แต่แบงคอกสเลเยอร์ไม่เจอเหมือนกัน ไม่เห็นเลย ไม่มีใครใช้เลย
ทำไม Minecraft ตอนที่
ไม่ใช่ไม่ค่อยอ่ะไม่เห็น
หมอของ Survival ทำไมมันต้องแขนสั้นนะ
สันไม่มีใครใช้เอ้ยมีคนใช้ด้วย
เหมือนเราต้อง
ที่ปืนลั่นน่ะ
เราชอบขุดไปลึกๆอ่ะ
ร่างทหารเนี่ย ทหารทหารสงครามโลกอะเออเนี่ย โอ้ยแหลก ออกออกวี่แววจะค้าง
โอเค พอแค่นี้ก่อนสำหรับต้นนี้
ค้างแล้ว <coughs> น้องเอ๋ย
เน็ตจ้าของน้องไม่ต้องใช้เน็ตอ่ะ
นั่นไง ตับละ เบื่อเน็ตบ้านตัวเองเลย
ไปเล่นเน็ตบ้านคนอื่นสิ
ถ้าเล่นได้ก็ไปนะ ไปได้ไหม
ไปได้
เนี่ยผมไปบ้านเจ้าปะเนี่ยนอนบ้านเจ้า แล้ว
แล้วพ่อให้นอนปะล่ะ
มึงพูดเนี่ย มึงพูดแล้วบอกไปได้นี่คืออะไรวะ
ก็ไปได้ในอนาคต
มึงตีนอีกยัง วันแม่เป็นไง
โอเค ช่วงแรกๆก็ต้องหาไม้ไปก่อน
เบื่อเน็ต
เย่เย่เย่ภาคนี้มีกระต่ายด้วย ภาคเก่าๆนี่ไม่มีเลย ภาคเก่าเนี่ยวางเลสโตนก็ไม่ได้ แต่ภาคนี้เย่ เย่ ดีใจทำไมก็ไม่รู้ บานเลย
นี่ตั้งแต่ฟอร์ดเป็นหวัดยันฟอร์ดหายเป็นหวัดน้ำขวดนี้ยังไม่หมดเลย
ทำค่ะในตรงที่ไม่มีควันแล้วทำไมเราไม่ทำ
ฟอร์ดได้กินแล้วก็ไม่มีใครกิน สรุป ช่างน่าดีใจ
โอเคเน็ตมาแล้ว
อืม โอเคเราจะรีบกลับเราจะรีบกลับไป จะรีบกลับไป
ฝากติดตามช่องแมสซี่จังด้วยนะ
เรามา เรามาโอแลก เดี๋ยว เดี๋ยวใครเล่นตัวกูไม่ขยับไม่ได้ ใครเฮ้ยขยับไม่
เอ๊ะคืนดิน
เฮ้ยขยับไม่ได้
อะ
ใครเล่นตัวกู
เตือนผู้ชมเห็นหรือเปล่าตรงเครื่องหมายบวกตรงนั้นที่หน้าจอชี้อยู่
ใครเล่นตัวกูแล้วกูขยับไม่ได้ หยุดถาวร
ทราย ที่
ใครเอาตัวไปกูไป
ช่วงนี้ก็ จะได้ค่อยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะเพราะว่า ช่วง เทอมสองแล้ว แล้วปีนี้ เดือน แล้วมันก็หนาวมาก จะหนาวได้ก็นานมาก
เข้าไม่ได้ จ้าพอหน่อยเข้าไม่ได้
แล้ วกว่า
ไม่ไม่ละไม่ละ
ไม่สิแล้วเดือนนี้
ไม่ค้างหรอก
วันหยุดมัน นี้ก็อาจจะ
น้องไม่ต้องบ่นแล้ว ถ่ายคลิปไม่ต้องบ่นใส่คลิปก็ได้
ถ่ายคลิป
เฮ้ย เฮ้ยค้าง
แล้วอ้วนพูดมากทำไมอ่ะ
น้อง ผมไม่ได้อัดคลิปแฮ่
ไม่ต้องทำแบบพิการเลย
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ให้ให้ห้องห้องอ่ะ
ช่วยด้วยขยับไม่ได้
ไอ้ให้ให้ห้องห้องฮัลโหลห้องแห่
เคยจะจะไม่
ไม่ โอเค หกสิบสี่ ควรจะ พอ ก็ขอทำบ้านที่เล็กๆชั่วคราวนะคะ บางทีก็อาจจะได้เล่นกับแมสซี่จังหรือไม่ ก็ซี่ ไม่ใช่พลอยเคซี่หรือพลอยแคปซี่นะคะ กับอีหอย
อะไร
อีหอยนั่น
พูดเลย น้องเมื่อกี้คำที่น้องพูดออกมาเป็นคำหยาบมั้งเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่ อีหอย อ่ะอีหอยเหรอ
หยาบแค่ไหนมึงรู้ปะเนี่ย
อืมเพื่อนน้องชื่อเชล ซี
เชลซีมันหอยทะเลไม่ใช่เหรอวะ
อืมก็ อีหอยอ่ะ
หยาบ หยาบกว่าไอสัตว์ของฟอร์ดอีก
เป็น แมว
ไม่ได้ให้มึงเป็น
หอย แสดงว่าอ้วนไม่ชอบกินหอย
เน็ตเอ้ยเน็ต
ไม้ลดไปเยอะมาก
เน็ต เน็ตเวน
โอเคคราวนี้อ้วนอยากกว่า
ทำอะไรเน็ตไม่ได้เลยเนี่ย เน็ตมันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เด็กที่ทำความสะอาดห้องคือ
น้องอะ
ไม่ อ๋อ ว่ารู้ได้ไงอะว่าวันนี้น้องเป็นเวรอะ
โอเค
อ้วนเป็นเวรวันไหน
อะ
จะ
ไร
จงหนึ่ง จูน เจ็บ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  จุบจุบเราปิดมอนแล้วไม่ต้องเกรงกลัว บ้าน แล้วจ้า คาเฟ่ ประตูแผ่นเหยียบ แล้วก็ปุ่ม ปุ่ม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  ปุ่ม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  อะไร จะไม่รู้
ด่าตัวเองเถอะ เน็ตมาแม่งก็ไม่ได้ใช้ได้เลย
อ๋อลืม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  ไม่รู้จะมีปุ่มไว้ทำไม เอาปุ่มออก แล้วขามาทำไม ก็ เอาที่ขุดเอาที่ขุดหินไป ขุด แต่ในดินมันก็มีหินไม่ใช่หรอจุดสีเทา ทำไมมันไม่ให้เศษหินกระจุกกระจิกดุกดิกดุก เอาแต่หิน แล้วก็ค่อยขุดทรายทีหลัง รีเน็ตเหรอ แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่
มันแค่กดปิดแล้วเปิดใหม่มัน
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย